ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันพฤหัสบดี พระวาจาของพระเป็นเจ้า ก็รู้สึกเข้มข้นเหมือนเดิม คือ ในวันนี้พระองค์พูดว่าพระองค์เป็นช่างปั้นหม้อ แล้วก็เราก็เป็นเหมือน โคลน ดินเหนียว ที่ พระองค์จะต้องใช้สำหรับจะทำสิ่งที่พระองค์ปรารถนา คนที่เป็น ในช่างปั้นหม้อนั้นจะบอกว่าเขาใช้ดินเหนียวนั้นปั้นภาชนะ ตามที่เขาเห็นว่าเหมาะสม องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยเราจะทำกับท่านอย่างที่ช่างปั้นหม้อคนนี้ทำไม่ได้หรือ เพราะพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา ดูซิพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย ดินเหนียวอยู่ในมือของช่างปั้นหม้ออย่างไรท่านทั้งหลายก็อยู่ในมือของเราอย่างนั้น พวกเราก็ยังเห็นในสมัยเราเนี่ยมีการปั้นโน่นปั้นนี่เด็กอยู่โรงเรียนก็เอาดินน้ำมันปั้นรูปต่างๆนี่นะครับ เราก็พอที่จะสรุปได้ว่า คนที่จะทำให้ ดิน มันออกมาเป็นรูปไหนนั่นก็คือช่างปั้น นะครับ ถ้าเรายอม ให้พระเป็นเจ้า ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์เห็นดีกับเราเนี่ย เราก็จะเป็น สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในสายตาของพระองค์ แต่ถ้าเรา บ่ายเบี่ยงหรือว่าพยายามที่จะ ประท้วงเวลาที่พระองค์จะปั้นเราเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะ ได้รูปร่างที่สวยงามอย่างที่พระเป็นเจ้าต้องการ ดังนั้นในชีวิตของเรา คงไม่มีทางเลือกอย่างอื่น นี่ครับ ว่าเราต้องการที่จะอยู่ในมือของพระองค์ หรือไม่ต้องการให้พระองค์แตะเราเลย สำหรับบางคนนั้น ติโน่นตินี่ติทุกอย่าง ว่าพระเป็นเจ้านั้น ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้บ้าง แต่สำหรับคริสตชน ที่เป็นคน มีความเชื่อง่ายๆก็จะบอกว่าแล้วแต่พระองค์ ฉะนั้นจึงมีคนอยู่สองจำพวกในโลก พวกหนึ่งก็บอกว่าแล้วแต่พระองค์ นี่ก็คือว่ายอมให้พระองค์จัดการเพราะพระองค์รู้ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต รู้ว่าอะไรดีอะไรสวยงาม แต่อีกพวกหนึ่งนั้น เป็นพวกที่บอกว่าแล้วแต่ข้าพเจ้า พระองค์อย่ามาเกี่ยวข้องได้ไหม จะเป็นอะไรช่าง ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ต้องการให้พระองค์มามีส่วน ทำให้ข้าพเจ้าลำบากใจ อย่างนี้ก็หมายความว่าเขานั้น ไม่ต้องการให้พระองค์มีส่วนในชีวิตของเขาเลย และเขาจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ในเมื่อต้องเดินทางผ่านดงของปีศาจ ของคนใจโลก ของสังคมที่เลวทรามเนี่ย เขาจะเดินผ่านได้อย่างไรพี่น้อง เขาจะต้องตาย อยู่ในความไม่มีศีลธรรม จะต้องตาย ในพยศชั่ว ในตัณหาต่างๆและใครจะช่วยเขาได้ในเวลานั้น เพราะเขาไม่ต้องการให้พระเป็นเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิต ดังนั้นพวกเราจึงต้องพูดกับพระเป็นเจ้าอยู่เสมอว่า พระองค์จะทำอะไรก็แล้วแต่พระองค์เห็นชอบนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้พูดถึง อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับอวนที่หย่อนลงในทะเลติดปลาทุกชนิด เมื่ออวนเต็มแล้วชาวประมงจะลากขึ้นฝั่ง นั่งเลือกปลาดีใส่ตะกร้า อันนี้ ปลานี่ก็หมายถึงพวกเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ตะกร้านี่ก็หมายถึงสวรรค์ ส่วนปลาเลวนั่นก็โยนทิ้งไปก็คือโยนลงไปในนรก นะครับ เมื่อถึงเวลาสิ้นโลกก็เป็นเช่นนี้ ทูตสวรรค์จะมาแยกคนชั่วออกจากคน ชอบธรรม นะครับ ทิ้งคนชั่วลงในขุมไฟที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้และขบฟันด้วยความขุ่นเคือง พระเยซูเจ้าไม่ได้เล่าเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจ ไม่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาไม่เข้าใจไม่มีนะครับ เป็นเรื่องที่ง่าย เรื่องการ หาปูหาปลานี่ก็เป็นอาชีพของพี่น้องเหมือนกันการปลูกต้นไม้ก็รู้สึกจะเป็นอาชีพที่พวกเราก็ แม้ไม่ได้เป็นแต่เราก็เห็น ดังนั้นในวันนี้เราจึงมาดูว่าทำไมพระเยซูเจ้าจึงเล่านี้เรื่องนี้ให้พวกเราฟังในวันพฤหัสนี้นะครับ การ โยนอวนลงไปก็เรียกว่าการ ไปลงอวนนี่นะครับ ก็จะต้องปกติก็จะมีเรืออยู่สองลำ แล้วก็ในสมัยก่อนนี้ก็ประมาณ อยู่ห่างกันประมาณ 20-30 เมตรนะครับแล้วลึกลงไปประมาณสัก 4-5 เมตรเนี่ย แล้วก็ เวลาที่ อวนลงไปแล้วมันที่จะลากไปเนี่ยมันก็จะ วิ่งผ่านน้ำไป ทำให้เกิดเป็นวงกลมขึ้นมา แล้วก็ จับก็ จะได้ปลาทุกชนิดที่อยู่ในบริเวณนั้น เราจะเห็นว่าอวน โดยธรรมชาติของอวนแล้วจะไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ก็คือเมื่ออวนลงไปแล้วได้ปลาจะเลวหรือดีก็ต้องมาด้วยกันแหละ ไม่ใช่แบบเอ้ยปลาเลวออกไปเถิดไม่ใช่หรือปลาเลวปลาดีนั้นกรุณาอยู่ข้างในไม่ใช่ เพราะอวนมันไม่สามารถที่จะเลือกที่รักมักที่ชัง เราจึงเห็นว่านี่ก็คือพระศาสนาจักร เป็นเหมือนอวน ซึ่งไม่ แบ่งผิวแบ่งชั้นวรรณะไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แล้วก็เปิด สำหรับทุกคน นะครับทั้งคนดีและคนเลว ทั้งคนที่เห็นแก่ตัว และคนที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทั้งคนที่รู้จักคิด และบางคนที่ คิดน้อยไปหน่อย พระศาสนาจักรก็เปิดรับเขาทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็น คนกลุ่มใหญ่ ชุมชนอยู่ที่อยู่ ในเขตวัดของเรา เราก็ไม่ต้องมา แปลกใจไม่ต้องมา รู้สึกงง ว่า ทำไมถึงมีทั้งคนดีและคนเลวอยู่ในเขตวัดของเรา พระเยซูเจ้าได้บอกกับเราไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็ขอพระเป็นเจ้าได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ให้ได้ปลอดภัยจากคนชั่วร้ายทั้งหลาย จากความผิดทั้งหลายด้วย สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง